ลอยบอลลูนลอยบอลลูสไปร์แมนว้าวว้าว,ว,าว i

เลืองไปแน่าว้วาว,วาว,วาววาวไปไปเรื่ Spider-Man. Hi. Wow Ya yuah. Dia adalah dia.